ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็คือคนหนึ่งที่วันนี้ชัดเจนเนาะว่าเป็นศิลปินที่บริหารจัดการแฟนคลับได้ระดับหนึ่งก็เอาแฟนคลับไม่อยู่ และสิ่งหนึ่งที่พี่บอยขออนุญาตขยายขยี้แล้วก็เล่าเนาะความทุกข์ความสุขของศิลปินเนี่ยจำนวนสัดส่วนชีวิตของคนเป็นดาราหรือคนในวงการเนี่ยเขาจะมีความสุขความทุกข์จากแฟนคลับ เพราะฉะนั้นเวลาแฟนคลับทำอะไรที่เป็นโมเมนต์ดีๆให้เนี่ยมันจะเก็บไว้ในความทรงจำมันจะสัมผัสได้ในหัวใจ แต่บางครั้งแฟนคลับอาจจะรู้และอาจจะไม่ได้รู้มากหรือว่าไม่ได้คิดใคร่ครวญพอว่าก้าวทุกๆก้าวที่แฟนคลับทำเนี่ยบางครั้งมันกลายเป็น เป็นแผลเนาะเวลาแฟนคลับทำอะไรที่มันไม่น่ารัก เวลาเขาด่าเนี่ยเขาก็จะด่าว่าเอ้ยแฟนคลับผู้ใหญ่บ้าน เวลาเขาบ่นหรือเวลาเขาแสดงออก เขาก็จะออกบอกว่าอ๋อนี่แก๊งบ้านพี่บิ๊กอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแฟนคลับต้องรับรู้นะคะว่าทุกๆการกระทำของเราเนี่ยมันก็จะกระทบถึงแฟนจากแฟนคลับกระทบถึงศิลปินในขณะเดียวกันศิลปินเขาทุกข์นะเวลาเขาเข้าไปตามอ่านเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่ผู้ใหญ่บ้านก็อาจจะไม่ได้พูดชัดๆแต่พี่บอยบอกได้เลยว่าอยู่วงการมานานมันชัดเจนนะเนาะว่าศิลปินทุกคนว่าจะเป็นหมอลำนักร้องลูกทุ่งนักร้องสตริงหรือแม้กระทั่งดาราดารานายแบบนางแบบทุกคนเขาก็ห่วงและเขาก็อยู่ข้างแฟนคลับอยู่แล้วเพราะฉะนั้นวันนี้มันชัดเจนนะว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ยแคร์แฟนคลับแต่วันนี้คำถามที่ว่าจะถามคือแฟนคลับแคร์ศิลปินที่ตัวเองรักหรือบ้างหรือเปล่าคะ